สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลองครักษ์นะครับ จังหวัดนครนายกครับ และนี่เป็นร้านยีนที่ผมอยากมานานมากแล้วนะครับ ชื่อร้าน Tsura Warehouse นะครับ แล้วผมอยู่กับพี่เอ๋เจ้าของร้านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ครับร้านพี่เอ๋นี่ของ rare เยอะมากนะ เวลาส่องดูร้านพี่เอ๋นี่ item ดีๆเยอะมากนะ ล่าสุดนี่มีนาฬิกากับแหวนโมโมทาโร่ใช่ไหมที่
อ่า ใช่ครับ
ที่ทางที่ทางเจ้าสัวธนินก็ถาม
<laughs> ใช่ใช่
เออคุณมีอะไรที่ผมไม่มีบ้าง
ใช่เลยตอนนี้เลยได้เป็นหัวแถวแล้วครับ
เป็นหัวแถวเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพี่เอ๋พาทัวร์ร้านเลยครับผม
ได้ครับ
อ่าโอเคนี่เข้ามาในร้านแล้วนะครับ
ก็
สังเกตว่ามุมนี้เนี่ย อีวิสุทั้งนั้นเลยนะครับนี่โอ้โหอีวิสุปีลึกๆนะครับ
ใช่
สมัยก่อนที่คุณยามาเนะเขาจะทำการขายกิจการออกไปนะครับโอ้โหแต่ละตัวถูกเก็บในถุงซิปอย่างดี รวมไปถึงยีนซามูไรก็มีนะครับ มีทางนี้มีโอนิมีโคจิมะ มีสตูดิโอดีอาร์ดีไซน์นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือก็ไป sourcing มาจากที่ญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับผม
มาจากญี่ปุ่นหมดเลยทุกอย่าง
อ๋อครับผมครับ
อย่างอันนี้ก็เป็นหนึ่งอันที่หายากเหมือนกันหมวกกันน็อก
โอ้หมวกกันน็อกนี่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวกล้องเข้ามาตรงนี้หน่อยนี่หมวกกันน็อก เออจริงนะผมของพวกนี้มันเป็นของที่เรา
ใช่ไหมครับคิดไม่ถึง <laughs> ใช่ใช่
เราไม่เคยเห็นจริงพี่ใช่ไหมครับอ๋อครับ
คิดไม่ถึงว่าหลายๆอย่างเขาจะทำขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูไอ้ตัวนี้เลยแล้วกันนี่ตัวที่
อะไรดีครับ
ตัวที่เจ้าสัวเขาขอน่านี่มาเลย
<laughs> เอาเลยครับ
อันนี้ผมเห็นมาจากในเพจนี่ตัวนี้อ่ะ
อ่าหยิบดูได้เลย
อันนี้ผมหยิบได้เลยนะฮะอันนี้
อืม
นาฬิกานะครับ
แต่ว่ากล่องนี้เป็นกล่อง custom นะต้องบอกก่อนอ่าแต่ว่าใน
อ๋อครับผม อ๋อนี่คือ ตัวนาฬิกาคือเป็นนาฬิกา
เป็นนาฬิกาของโมโมทาโร่เลยใช่มือหนึ่งที่ที่เขาเก็บไว้นานมากแล้วกล่องอะหายไป
ของโมโมทาโร่ อ๋อ อ๋อครับ อ๋อครับผม
อ่าเขาก็เลยมีกล่องเป็น custom ที่เขาทำขึ้นมาเอง
โอ
อะไรประมาณนั้นเนี่ยแหละครับ
้ครับผมครับผมโอเคตรงนี้
ที่เลยได้มา
ด้านในมีลูกท้อโมโมทาโร่ด้วยนะ
ใช่
นะครับโอ้อันนี้อันนี้พอบอกราคาได้ไหมเท่าไหร่พี่นี่
แพงครับ
แพงโอ้ครับ
<laughs> คือไม่อยากขาย
ราคาคุยกันนะครับอ่านี่ราคาคุยกันเลยนะฮะเออ
<laughs> แต่จริงๆผมเคยมีอีกเรือนหนึ่งก่อนหน้านี้ด้วยอ่า
อ่านี่ อันนี้อันนี้พี่เขามีนำเสนอคือแหวนแหวนรุ่น
อันนี้ก็ใช่ก็เป็นกล่อง custom ขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเขาจะมีแต่แหวนอย่างเดียว
อ่าโมโมทาโร่นะครับ โอ้ครับโอ้ มามาร้านพี่นี่ตื่นเต้นจริง
<laughs>
เห็นแล้วแบบโอ้โหมันของมันน่าสนใจมากจริงนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากผมเห็นในเพจพี่มานานแล้วอันนี้คือกางเกงเทนริวใช่ไหมพี่เทนริวมัดเทพเจ้าดาวเหนือนี่นะครับ
ใช่ครับเป็นเร็ว
เทนริวก็เป็นแบรนด์ยีนแบรนด์หนึ่งจากโอกายาม่าเนาะใช่ไหมครับ
ใช่
โดยที่ตัวด้ายพุ่งเขาก็จะเป็นสีสีนี่เป็นจุดเด่นของเขาทีนี้เขาก็ทำมาทั้งหมดสามอันด้วยกันนี่ก็มีเคนชิโร่นะ
ใช่ครับ ใช่
เคนชิโร่นี่ด้ายพุ่งสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินลาโอ
อ่าลาโอด้ายพุ่งสีแดง
สีแดงแล้วก็อันนั้นโทกิ
แล้วแล้วนั่นพี่เขาชื่ออะไรนะฮะโทกิอ่า
ใช่ครับ
ด้ายพุ่งสีเขียวนี่โอ้โหอย่างเด็ดนะครับนี่ครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองมาดูมุมอื่นๆอีกนะครับนี่
สีเขียว
แต่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นอีวิสุค่อนข้างเยอะนะครับอีวิสุตรงนี้
ใช่
อันนี้อันนี้ก็น่าสนใจพี่ อันนี้คือ
อันนี้โมโมใช่ครับ
โมโมทาโร่กับอะไรครับพี่อันนี้
อ่า X กับคาร์ฟ
X กับคาร์ฟใช่ไหมครับพี่โอ้
ใช่ครับก็คือเป็นอันที่หายาก เพราะเขาจะทำออกมาแค่สองรุ่นเท่านั้น
หายากเลยใช่ไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพี่มา
เอาเลยครับ หยิบออกมาได้เลย
หยิบมาครับ X คาร์ฟคาร์ฟนี่เป็นแบรนด์อะไรครับพี่
เอ่อเป็นทีมเบสบอล ถ้าไม่ผิดอ่านั่นแหละครับ
อ๋อเป็นทีมเบสบอลโอ้โห นี่กี่ปีมาแล้วครับเนี่ยโอ้
ของ ฮิโรชิมาน่าจะหลายปีแล้วล่ะ
โอ้เอลเอลสามสี่
ใช่
นะครับโอ้
เพราะสองรุ่นจะไม่เหมือนกัน รุ่นหนึ่งจะเป็นอ่าแดงข้างบน อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นแดงล่างเห็นไหมครับอ่าเพราะถ้าจะเขาจะทำออกมาแค่สองรุ่นเท่านั้น
เออจริงพี่ใช่ใช่ อันนี้มีอย่างละตัวเนาะอ่าอันนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้หน่อยอันนี้อันนี้คืออะไรครับพี่เอ
อันนี้แจ็คเก็ตของเอ่ออีบิสุแต่ว่าทำร่วมกับเอ่อโอ้โหอะไรชื่อยาวเหมือนกัน
นี่ โอ้เป็น เป็น Special Edition ด้วยนะครับ
ใช่
ตายแล้วนี่ผมเจออะไรครับเนี่ยบิกินี่
ชุด อ่าชุดว่ายน้ำของอีบิสุหลายคนก็ไม่เคยเห็นเลยก็มาก่อนว่ามี
เออนี่เจ๋งอ่ะเคยนะโอ้ของแปลกๆเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมผมเห็นละเหลือบมาด้านหลังนี่อันนี้ยี่ห้ออะไรครับเนี่ยอันนี้อันนี้
เอจี ครับ อันนี้เอ
ผมเป็นเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่ค่อนข้างจะ
จี คือผมชอบใช่ที่ผมชอบเพราะว่าเก่ามากนะครับ
ลึกๆหน่อย เอ็กจี นะครับ
จริงๆแบรนด์นี้มาเปิดมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
เอล สามสามเออ เหมือนเหมือนผมเคยเห็นใน Take Five นะในอดีตนะเออผมเหมือนเคยเห็นใน
อืม
Take Five นี่ เอ็ก จี นะ เอล สามสี่ โอ้โหตัวนี้เก๋ไก๋มากครับของของของพี่เอ๋นี่ดูเป็นของสะสมล้วนๆเลยนะใช่ไหมส่วนใหญ่ก็มีแค่อย่างละตัวอย่างละตัว
ใช่ ใช่ <laughs> โดยส่วนใหญ่
อันนี้อันนี้ผมขอดูนี้แล้วกันผมเห็นผมเห็นหน้าคุณยามาเนะโผล่มาเลยนี่นี่ครับนี่โอ้
เอาเลยครับ อ่า อันนี้ตัว
นี่ราคาราคาก็มีเขียนไว้เสร็จสรรพเลยนะครับนี่คืออีวิสุนะครับลายปักนะเอ่อเป็นล็อต
แมสคอต
สองพัน นะครับนี่นะฮะเอล สามสอง นะครับขายาวสามสามนี่คุณยามาเนะนะครับเอ่อนี่นะครับเป็นคล้ายๆเหมือนการ์ตูนมัสคอตนะเหมือนตุ๊กตาล้มลุกเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นลายปักตัวนี้น่ารักอ่ะโอ้อันนี้ใครชอบ Initial D นะครับหรือชอบพวกโมเดลรถแข่งอันนี้ก็มีเยอะนะนี่นี่ครับโมเดลรถขนเต้าหู้นะครับนี่ผมเหลือบไปเห็นอันนี้อันนี้คือ Studio D Artisan นะครับรุ่นอะไรครับเนี่ยสี่สิบปีนะครับพี่
อ่าใช่ครับ <laughs> เอาเลยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับหยิบมาดูก่อนนะครับนี่ โอ้หลายตัวผมไม่เคยเห็นมากๆเลยนะพี่นะ
อันนี้เป็นรุ่นแชมพูยีนครับ
แชมพูยีนส์โอ้
ใช่เพราะทุกทุกทุกทีเขาจะผลิตที่โอซาก้าใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ย
อ๋อเออ
ผลิตอีกที่หนึ่ง
อืมครับ
อ่า
อืม
โอกินาวา
โอกินาวาโอ้ใช่นี่ผลิตในโอกินาวานะเนี่ยมีมีอันไหนอยากนำเสนอไหมครับ
ใช่ โอ้โห จริงๆหมดทั้งร้านเลยอะ
ทั้งร้านทั้งร้านเล่าได้หมดเลยสเก็ตบอร์ดนี่อะไรครับพี่สเก็ตบอร์ด
อันนี้เป็นของเอ่อทีไทแททู
โอ้
อ่าเป็นร้านสักร้านหนึ่งที่แบบดังมากในญี่ปุ่นอ่าคือผมจะชอบงานงานของเขาเพราะเขามีศิลปินที่เขาแบบออกแบบลายพวกนี้ออกมาโดยเฉพาะ
อ๋อครับ อ๋อโอ้
อย่างรองเท้าอย่างเงี้ยเขาก็ทำออกมาสวยมากรองเท้าคือตัวนู้นที่ทำกับพูม่า
เท้า อ๋อ
เขาก็จะทำลายออกมา
ว้าว รองเท้าใช่ไหมพี่เดี๋ยวขอเดินมาหยิบหน่อยนะครับอ๋อนี่เหรอครับ
ใช่ ใช่ครับอย่างอันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้
อันนี้ก็ T Thai Tattoo เหมือนกัน
โอ้อันนี้ก็มีแค่กล่องเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ตอนนี้เหลือกล่องเดียวแล้ว
โอ้ เหลือกล่องเดียวแล้วโอ้
นี่
อ๋อจะมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่า
อันนี้อันนี้เป็นของ
อันนี้ทีไทย
ดี ซี ป่ะ ดีซี
อ่า ดีซี
โอ้ขออนุญาตนะ
แล้วกับทีไทย Tattoo
ขอบคุณมากเลย โอ้ตายแล้วมันอยู่ในกล่อง
เป็น Engineer โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีผ้าริม แต่ตัวเนี้ยคือผ้าริม
ตายเลย โอ้ครับโอ้นี่
ผมมีมีสองตัวหยิบออกมาได้เลยครับไม่เป็นไร
สองตัวโอ้หยิบได้แล้วพี่
อ่า
โอ้โหไม่กล้าหยิบ
เดี๋ยวแกะให้ดูเลย
เห็นเห็นราคาแล้วไม่กล้าแกะแล้ว
<laughs> ราคานี่จริงๆไม่ใช่ราคานี้คือเขียนไว้เพื่อไม่อยากขาย
โอ้ โอ้
อ่า
สำหรับสำหรับคนที่รักจริงๆนะครับนี่นะ ผ้าริม
เพราะว่าตัวนี้มันจะมีทั้งริมแดงกับริมชมพูทั้งคู่เลย
อ๋อได้ได้ หาที่วางกันไหม อ๋อมีทั้งริมแดงริมชมพู ราคานี้ก็ต้องเป็นสำหรับคนที่รักแล้วก็เข้าใจของจริงๆ
ใช่ นี่ครับ
กล่องก็สวยมากอ๋ออันนี้ที่เราเห็นหนาๆคือสองกล่องประกบกัน
ใช่
ว้าว โอ้โหเพื่อนสวยอ่ะอันนี้ก็คือมีจำหน่ายในญี่ปุ่น
เป็นมือหนึ่งเลยครับ ใช่ครับ
เป็นงาน Made in Japan ใช่ไหมพี่
เจแปนเลยครับ
แปดหมื่นอันนี้อันนี้ผมผมขออนุญาตเลยนะ
ได้เลยครับ
ได้เลยนะฮะนี่อ่ะ ให้แฟนๆรายการได้ดูกันนะครับนี่ตัวนี้
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ตัวนี้เป็น Engineer Jeans นะครับเป็น loose shape นะนี่ครับอย่างนี้ปกติแล้วไม่ค่อยมีผ้าริมนะตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษที่เป็นผ้าริมนี่ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับโอ้โหนี่อะไรนี่ริมชมพูแหมริมชมพูนะ นี่ขาก็จะ สไตล์ Engineer Jeans เลยนะครับ cutting ก็จะโค้งๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับโค้งๆใหญ่ๆอย่างนี้เห็นไหม
ตัว
อ่างั้นผมขออนุญาตอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันไหนๆก็แกะแล้วนะ
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอก็ไปห่อเที่ยวเดียวนะครับ
เอาเลยครับ
โอ้ยตัวนี้ก็สวยโอ้โหสี
เห็นไหมครับ
เห็นเห็นสีก็แบบอืม
อืม
ตายแล้วเอวสามสองไม่ใช่เอวเรา
<chuckles> อุ้ยแต่เอววัดจริงตั้งสาม สามสิบหกนะครับ
จะวัดจริงสามหกก็เอวผมเลย
หกสามเจ็ด <chuckles> เอวใหญ่มาก
นี่นี่ริมแดงเพื่อนๆริมแดงนะครับตัวนี้ ตัวนี้ย้อมสีจะออกมาเป็นแนวแบบ ออกเทาๆนิดๆนะครับนี่นะ Made in Japan แน่นอน นี่ Engineer Jeans ปกติจะเป็นอย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะฮะนี่ ไม่เคยเห็นเนาะสีนี้ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่แล้วก็ข้างในเขาก็จะมีเป็นซิลิก้าเจลอย่างดี ป้องกันเอาไว้ โอ้โหตัวนี้เด็ดมากๆ
รองเท้าโมโมเคยเคยได้เห็นบ้างไหมครับ
เคยเคยได้เห็นอยู่บ้างครับแต่แต่แต่เอาเอามาดูได้ครับโอ้เนี่ยครับ
อ่าเนี่ย ตัวนี้เลยครับ ชอบ
รองเท้ารองเท้านี่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้กินผมเท่าไหร่เพราะว่าผมเท้าใหญ่
ชอบให้คนดู
เออ
<chuckles> สนุกดี
อ๋อโมโมทาโร่ X โมนาดใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมผมเคยเห็นในเดนิมิโอเขาเขาเอามาเขามาปล่อยเยอะอยู่แต่ว่า
ใช่
มันไม่มีไซส์ผมอะพี่มาดูกันหน่อยสิ
คือผมชอบมากคู่นี้
ไอ้โมนาดนี่เขาเป็นแบรนด์อะไรนะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนี่ ตัวนี้ผมผมเคยเห็นแล้วแหละในในเดนิมิโออ่ะเขาเขาปล่อยขายบ่อยตัวนี้สวยเลยนะครับนี่
ใช่ครับ
เนี่ยก็คือฝั่งนี้เป็นซิปนะฝั่งนี้เป็นซิป ฝั่งนี้เป็นกระดุมนะซึ่งเป็นกระดุมโมโมทาโร่นะครับเพื่อนๆนี่ ผมขอดูกระเป๋าตังใบยาวอันนี้สักสักอันนะครับ
เอาเลยครับ
ส่วนตัวผมชอบกระเป๋าตังใบยาว
อันนี้ของซามูไร
เอาใบนี้นะครับโอ้ยอันนี้
เนี่ยครับเปิด
อันนี้ต้องปิดขึ้นด้านบนอ่าเรามาเปิดด้านนี้นะครับนี่นะครับพี่
ใช่
อันนี้อันนี้ราคา
อันนี้ก็ได้มาครบชุดเลย
ราคาดีนะพี่ใบนี้ หมื่นสามพันเก้าร้อย อันนี้ของซามูไรเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้ อันนี้เหรียญมันเหมือนมันคว่ำคว่ำไหมหรือว่ามันมันเจตนาคว่ำอ๋อมันเป็นนกกาเรียนเนี่ยนะใช่เอ้ยมันเป็นนกฟีนิกซ์เอออุ้ยใบนี้ผมไม่เคยเห็นเลย นี่ครับโอ้โหสวยมาก นี่ครับ
แล้วถ้าตัวแปลกๆก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ที่แนะนำที่คิดว่าไม่น่าเคยเห็นแน่ๆ
อ๋อครับ อ๋อครับ
ตัวนี้ครับ
อันนี้นะฮะ
โมโมทาโร่
โมโมทาโร่จีน
ใช่
แช่แช่น้ำทะเล
ต้องไม่เคยเห็นแน่นอน
โอ้ไม่เคยเห็นพี่ไม่เคยเห็น
อ่า
นี่นะครับราคาสองหมื่นสองหมื่นสาม
แค่ตรงนี้ก็แปลกแล้วครับ
แค่แค่ปัดตรงนี้ก็แปลกแล้วนะเออปกติโมโมทาโร่ไม่ได้สกรีนอย่างนี้
ใช่ครับ แล้วด้านฝั่งนี้จะเป็น
แล้วก็ป้าย
Hidden
แล้วก็ป้ายหนังด้านหลังนี่ไม่เคยเห็นนะครับ อ่านี่นะครับ ซึ่งเพื่อนๆหน้าตาโมโมทาโร่แบบนี้เราเราจะหาไม่ได้แล้วเพราะว่าโมโมทาโร่เขา rebrand เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่นั้นของพวกนี้ก็จะเป็น heritage แล้วนะต่อไปเนี้ยมันจะ มันจะไม่มีแล้วนะครับถ้าใครชอบเหมือนเหมือนกันก็ก็มาที่นี่ได้เลยนะฮะ นี่นะนี่เยะโอ้โห
ไอ้ขออีกสองตัว
ได้เลยพี่ได้เลย
ตัวนี้ ตัวนี้นี่ก็แบบ
อันนี้
ตัวนี้จริงๆผมได้มาสองตัว แต่มี
โนสองนะครับนี่โอ้ครับผม
มีพี่คนหนึ่งซื้อไปแล้ว ตัวนี้จะจะเพ้นคำว่าโตเกียว มีอยู่แค่หนึ่งร้อยตัว
โอ้คำนี้คือคำว่าโตเกียวแล้วแล้วคำนี้อ่านว่าอะไร
ก็คือรวมกันเลยครับคำว่าโตเกียว
อ๋อมันจะอ่านว่าโตเกียวใช่ไหมพี่โอ้
ใช่
ของมันหาไม่ได้เห็นไหม เนี่ยครับอย่างที่บอกว่ามาร้านพี่เอเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะของแรทั้งนั้นนะสำหรับใครชอบยีนญี่ปุ่นนะครับ ผมว่า คุ้มค่ามากๆครับที่ขับรถมานะครับนี่นะครับ นี่นะครับอีวิสุนะครับ number สองนะล็อตสองศูนย์ศูนย์หนึ่งนะมันไม่ใช่เป็นปีมันคือรหัสของตัวยีนนะครับแล้วก็เขียนว่าโตเกียวนะครับผมนี่ตัวนี้อยากนำเสนอมากๆนะครับตัวนี้คืออีวิสุนะครับรุ่นคุอิดาเระทาโร่นะครับด้านนี้จะเป็นมัสคอตนะครับของคุอิดาเระทาโร่นะครับซึ่งก็เป็นมัสคอตเกี่ยวกับเรื่องของความสนุกสนานและอาหารการกินนะครับส่วนด้านนี้ก็เป็นลายนกนางนวลนะครับแล้วก็จะเขียนภาษาญี่ปุ่นเอาไว้อยู่นี้นะครับอันนี้เป็นโนสองนะครับนี่นะครับ เป็นเป็นทรง สองพัน นะนี่ นี่ครับในมือของผมกับพี่เอเนี่ยนะครับก็คือโมโมทาโร่จีนนะครับเป็นคอลเลกชันเกียวโต X โอซาก้านะครับนี่ครับเป็นความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างเกียวโตกับโอซาก้านะครับเมืองทั้งสองเมืองคอลเลกชันนี้จะประกอบไปด้วยแจ็คเก็ตหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ยีนอีกหนึ่งตัวด้วยกันนะครับนี่ตัวนี้ ไอเทมสุด rare นะครับที่พี่เออยากนำเสนอนะครับสังเกตดูนะว่าคอลเลกชันนี้สังเกตดูว่าเส้นด้ายเขามันจะเปลี่ยนสีไปเห็นไหมเริ่มจากสีส้มตรงนี้ไล่ไปเรื่อยๆปั๊บพอถึงตรงจุดนี้กลายเป็นสีเหลืองซะแล้วนะครับอ่าแล้วก็มาตรงจุดนี้นะครับอ๋อแต่ด้านหน้าเราจะไม่เห็นเรื่องการไล่สีเส้นด้ายเนาะ
ใช่แต่เห็นจะผ้าสองชนิด
สีเส้นด้ายจะเกิดที่ด้านหลังแอบแต่ว่ามันจะมีการเหลือบของผ้านะครับทั้งสองสองชนิดด้วยเหมือนกันเนาะใช่ไหมเขาน่าจะใช้ผ้าสองสองชนิดในการเย็บออกมานะอ่าแล้วกระดุมเขาก็เป็นกระดุมโดนัทที่แบบมีลวดลายแปลกมากนะผมก็ไม่เคยเห็นลักษณะนี้เหมือนกันนะเนี่ยเป็นเหมือนช่อมะกอกกับอีกอันนึงผสมเป็นโลโก้คล้ายๆกับเปลวไฟนะอันนี้เราก็อธิบายตามรูปร่างสันฐานของเขาเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับป้ายโมโมทาโร่นี่พีชบอยอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็หอคอยของโอซาก้าอยู่ทางซ้ายนะครับแล้วก็เจดีของทางเกียวโตอยู่ทางขวานี่เลย
ใช่ครับ
โอ้โหดีมากๆพี่
เนี่ยครับ
นี่อันนี้อ๋อริมอ่านี่มาดูริมก่อนนะฮะ
อา
ริมก็แบ่งสองสีเลยนะฮะริมชมพูและริมอะไรเนี่ยริมเขียวเนาะพี่ว่ามันออกเขียวเนาะ
น่าจะประมาณ <laughs>
นี่ครับ รอรอให้คนที่ชอบจริงๆมาเอาไปนะครับนี่ครับโอ้ตัวนี้ซื้อให้ลูกดีไหมครับเนี่ย ตุ๊กตาหมีอีวิสุนะครับนี่ทำมาจากผ้ายีนอีวิสุมีลาย paint นี่ กระดุมเป็นตาของหมีกระดุมเป็นจมูกของหมี ขานะครับขาเป็นป้ายแคร์แท็กข้างใน <laughs> พลิกมาด้านหลังนี่เจอป้ายหนังนะครับเทพเจ้าอีบิสุอยู่ข้างหลังนี่สวยงามนะครับนี่ แล้ววันนี้ก็สนุกสนานมากๆนะครับมาที่นี่ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะยีนหายากยีน rare ๆที่เราไม่เคยเห็นเนี่ยมันมันเยอะจริงๆเพื่อนๆนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เอมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆจะมานี่ยังไงครับพี่เอบอกทางนิดนึงครับ
ก็มาก่อนถึง มสว
ครับ
นครนายกแค่นั้นเลยครับ
อ่า ครับ
อ่า ไม่ยากครับ
หาหาง่ายไม่ยากนะครับมาทานอาหารก็ได้ใช่ไหมครับมีร้านอาหารด้วยนะครับผม
เซิร์ช ใช่ครับ ใช่
ร้านอาหารเป็นเป็นสไตล์ไหนครับเนี่ย
เอ่อ แนวฟิวชั่นอาหารญี่ปุ่นเป็นหลัก
โอ้ครับเป็นแนวฟิวชั่นกินดื่มสนุกสนานนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่เอ๋มากครับขอบคุณนะครับ
ครับ ใช่ ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับแล้วก็ไว้พบกันใหม่นะครับคราวหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ